บ่ดีเด้
ตกงานบ่ตายคือจะบีบตับตื้อหรอก
นี่
อย่าไปเสียว่าตั้งวงมันตั้งยาก
เป็นอย่างนี้
โอ้ยใส่พระเอกนางเอกสุริใส่สุริตั้งวงน่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์3เบอร์เท่าไหร่ก็ตั้งได้
นี่บอกง่ายปานนั้นเอง
บ่เข้าใจว่าสู้ฟังดูเลย
เบอร์แรกฮัลโหล นกขาแดนเหรอ
เบอร์ที่สอง
ฮัลโหล อาจารย์กล้าเหรอ
เบอร์ที่สามเดี๋ยวบัดนี้
ฮัลโหลเวทีเพชรพลทองเหรอ
โอ้ยไปไปเข้าไป
รับงานได้
ไปไป
สิมาเบาอีหยังนี่ทีเดียวขัดเบาจังซี่ว่ามันขายหน้าขายตาดีมาได้กับว่าดีคนหัวกระดอกกระบาบ่หัวบัดเขามาทำแค่กับซี่บ้านโกนสูดสูดก็คือบ่ว่าเดี๋ยวนี้
เบอร์
ปานใครเพิ่นคักเพิ่นแน่พระเอกเพิ่นนั่นน่ะ
ล่ามไปได้บัดซุ่มนั้นเขาเป็นพระเอกซุ่มนั้นเขาเป็นพระเอก
ห่วย สุนี่ก็ตลกตัว เอาแล้วกูสูนเลยมึงกูไม่อยากได้บ้านกูได้ของแค่นี้
ว่าที่ตั้งอีหลีที่วง
เอา ตั้งกระตั้งแล้ว
ซื้อคณะหยังก่อน
เสียงสะกดจิต
อีเอ็นเป็นผู้ตั้งอยากอยู่น้ำบัว ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงสะกดจิต
นี่ อีผู้ใหญ่ซื่อๆว่าเป็นพี่ให้เขา
เอาสิไปนั่งมึงผลงานเขาก่อน
เออ
เสียใจครับกับชุดที่ตั้งอีหลีนะดนตรีของเสียงสะกิดใจว่าไม่ตั้งเรียนให้ก็แล้วกันแต่หัวหน้าว่าสั่ง
เอาว่าหันเพิ่นเล่นให้กูยุ่งไง
บางหันบาดผู้ใดเรียนไผเรียน ไผเป็นผู้เรียน
ไม่คม
นั่น พอเจ้า
กูจะไปอ่อนไปว่อนคนกูหลายเขาลูกจากว่าเฮ็ดเอาเองอะไรภาษาคนดี
คนละคณะ เสียจังเลยสามคนหนึ่งที่ปัญญาอย่างเดียวเนี่ย
ว่าตั้งหลวงพ่อว่าพี่ตะบอกกันตั้งตัวดีเขาตัวมือตัวสะเกาเนี่ย
เอาไม่เป็นตาสั่งมันคือเก่งเอาตั้งดู ทุกแน่จริงไหมวะกูให้แป้นแผ่นเดียวยืนน้ำกันสามคน
ป้ากูมาอยู่น้ำ6 เดือน 7 เดือนกูแป้นแผ่นเดียว
เออ
มันเสียข้างซ้ายเนี่ยเลยเพราะหนังนี่อย่าง
มีปัญญาเอาเลยสามคนแป้นแผ่นเดียวอันนี้เวทีเสียงสะกิดใจ
กูต้องไปเงินกูนี่ให้หัวหน้ากองเงาเตา
พูด
มึงไปจบจากนาฏศิลป์ย่างดีอีนี่ก็จบ้จากนาฏศิลป์มอขอ
เฮ ย จะเป็นคุยเนาะ
กูที่เป็นกองมึงเป็นนักร้องมึงเป็นไงวะ
แป้นแผ่นเดียวกันแป้นแผ่นเดียวกัน
แผ่นเดียวกันเลยแผ่นเดียวเป็นพวกเราล่ะ เขาจะร้องเพลงอะไร
เอา โชว์วัฒนธรรม
เป็นไง
จะมาเต้นแห่เต้นกาคือเขา
เป็นไงวัฒนธรรม
พื้นเมืองอีสาน
โอ้ยเพลงเขาอย่ามึงเจ้าอย่าเรียนนะอย่าเรียนต้องเรียน
อ่ะโชว์วัฒนธรรมจากเสียง
สะกดจิต
สะกดจิต
มึงเอาอาบอก
ชื่อว่าอะไร
เอาผมเมื่อใช้สะกดจิตนะพี่น้อง แล้วก็ผ่านไป
อ้าว ถ้าเด็กกันอยู่
พึ่ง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 
พื้นเมืองอีสานเอาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตาหากินข้าวเหนียวเดียวแรงมีเดือนหกฝนตกงงไว้เอาคงบ้านสาวนี่
มันบ่มวนอะไรมันต้องมีแซก เอาแซกเขาว่าบาททอนประหารจบเลย
เขาว่าเอิ้นทอนประหาร
เออทออย่าง
ท่อนฮุก
เอาท่อนฮุกได้หรอ
เออ
บ่อึดอยากมากแนว
กอง
ไปเบา
ตายแล้วมึง ลุกลุกแม่
อีสาน
เนี่ยอยู่ว่าอีสานอยู่เอาสังขารเนี่ยของ
เข้ามาเข้ามา แม่มึง
แรงแต่ปวด
โอ้ยครับน้องพี่น้องหัวให้ตัวได้ยังไงใจ เฮ้ยพี่เอ็น เอ้ย
เนี่ย
โจเป็นผู้ใหญ่หมู่มานี่ไปบอกสู่เจ้าฟังเจ้ายังไปเป็นบ้านะมันอีหาน่ะนะ
อย่าตัวอีกเด้อ
โอ้ ยคันมันดีมันสิได้ไงหลายวงปานนั้นดี
เอาง่ายหลายวง
เออมานี่บอยนี่มึงก็คือกันน้องพี่ไก่มาน้ำกันมาตะลำเพื่อนโซ่
สิว่าเขาก็ว่าอย่างว่าไปแต่ว่าหามว่าง่ายหลายวง
มันเป็นอย่าง
มันถือกูนะ
โอ๊ยไอ้ขอโทษนี่หาเถอะอยู่น้ำข่อยมันดีสิตายค่าตัวข่อยก็คืนให้เพชรข่อยก็อ่านให้แม่นบ่บ่อย
แม่น
อัดที่ทุกกูกับว่าเงินดอกค่าโตซ้ำแตกหมาเนี่ย มันจะไปดังไม่ยังมึงเนี่ยไม่ต้องพี่บ่าหลาเพลงคือบ่อยเพลงที่ดีไปบ่อยมันร้องเพลงพอเพลงเมียมันติยืมปากได้ไหมนี่แกเอาใจกินฉี่ นี่ต้องพี่บ่าฟังอย่างนั้นน่ะ
เอาขันว่าเพชรกูมันคือเราได้สินะ
ฟังมาผสมอง
บ่อยก็ต้องไปสนใจมัน
ไปมึงจะไปเสีย
อัน
หาเพชรที่สองได้ก่อน
เออไอ้อ่านให้อยู่แล้วปลาร้ากับหอมสนับสนุนเยเอ็นข้าเจ้ามากข่อยขยายให้เจ้าคือกัน ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดอาจารย์กาแต่งไว้แล้ว
เพชรไหน
อย่าไป เสียกูนี่
ไปก็ได้เดี๋ยว เจ้ามาหยัง
เดี๋ยวตากูปุ่นเนี่ย เมื่อมาถึงมาอยู่มาอย่างนี้
เอ็น
ไปก็ได้สองคนข่อยนับ1 ถึง 3มาหอดถึงค่าตัวไปพร้อมอัดเพลงให้นำหนึ่ง
เสียหลายแง่มันก็ไปอ่ะ
เอ็น
มันจะไป
สอง
เสียกูไปตัว
เอ็น
ขึ้นไทยนี่ขึ้นไทยเท่าไหร่พี่ หาเงินเยอะเอาเราไม่ได้ตัวที่อัดอย่างนี้
อย่าไปอยู่น้ำมันมานั่นเจ้าเคยขึ้นค่าตัวให้อยู่แล้วไปเจ้าก็อีบอยสองคนข่อยน้ำข่อยปีนี้ข่อยให้เจ้าเท่าไหร่
750
750อีบอยได้เท่าไหร่
850
ที่ไหนมาทำกัน
ว่า
750เพิ่ม
ไปเป็นใหญ่มันไปที่ไหน750กูหูแล้วมันบอกสมมติไอ้ลูกน้องมันแจ๊กเทีย
เอา
โอ้ยแม่20 ปีแล้วได้หน่อยก็อีบ่อย
เกินก็เกินเลยเดียวดอกยาย
เออเอาที่เดี๋ยวคืนให้ซ้ำกันก็ได้ไม่ยาก
เออทำกันอายุ
เจ้าได้750อีบอยได้850
จ้า
ไอ้ที่คืนให้ซ้ำกัน
ทำไหนล่ะ
เอาผู้ละ800ซ้ำกัน
เอากูขาดทุน50เลย
เอาโหลดหน้าเดี๋ยวอัดเพลงพร้อม
เอารถใหญ่ จะมาซักกัน
ไม่แล้วมึงจะขึ้น50เนาะ
เอาเมื่อกี้รถรับปุ๋ยได้ล่ะ เออมันสีกด
เอาอัดเพลงไปแต่งมาแล้วไปฟังเพลงอะไรไป อัดเพลงเยอะกูละ800เด้อ
เพลงที่สองแต่งไปเรียบร้อยแล้ว
พี่ อัดเขาอีกกี่พี่ เอาบัตรของกูคือว่าเรียกคืน ของเขาแบบคืนค่าตัวบัตรกูไปถามไม่ได้คืนแค่กูคือ
ไม่ยังล่ะลงไปทำไม
ลงไปยังไงกันงูไปหนูไปกับพี่
เอ้หนู
นี่นะหนู จะมาหามาเลยข่อยเนี่ยข่อยนั่งเขาเรียกที่บ้านบ้านน้ำหินหมดเลย
ใส่ผู้ใดเมียผู้ใหญ่บ้านมันต้องเห็น
นั่งข้างใน
ไปที่หลังเขาเลิกคณะเหรอแม่
อันก็ได้ตั้งกับพี่
ฮะ
แต่สามคนกับดนตรีกับที่เราเห็นน่ะนะ ตัวอายุคนเดียวไม่สบายข่อย
นี่ล่ะผู้ใดว่ามันตั้งง่ายตั้งวงน่ะนะ
ก็ได้
โอ้ยส่วนที่เป็นวงไหนง่ายไรเขาสามกระสอบสี่กระสอบ
จะมาบอกอะไรมาขึ้นมืออุ่นข่อยเย็นกูกินอยู่ เจ้าภาพพี่ลิศในเจ้าภาพอะไร
เป็นอย่าง
เข้าดีๆก็ว่าแห่มาล่ำนี่
เป็นอย่าง
เอาของหน้าปางถูกไหนแข็งคือเพื่อที่บ้านเนี่ย กินกับอะไรแค่เหนียวกูจะตาย
จะเป็นมึงตีผู้ให้ตีกิน
นี่เราเบิ่งอีกว่าเขาเข้า
มื่ออื่น
ที่ไปเลยไปเลย
ผู้ใดล่ะสิบอกต่อ ผู้ใดมือนี่
หลายคนดิ
ผู้ใด จะกล้ามาหลายคน
เอามาฝากพี่ฝากน้องหมอรับไหม
ขออัดสวดให้กับทีมตลกแน่พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องคำไหนพอสุภาพ
ขอให้พี่น้องข้างในความสุภาพเจ้าตีหน้าตีหลังมูภาพหัวของหัวหลวดได้เรียกไหล
เอา
ข้างในความสุภาพขอกราบประทานอภัยหลายให้พี่น้องที่ดีมีแห้งต่อไปจะไม่พูดอีกคำว่าหีครับ
เนี่ย